สวัสดีครับ ผมนายเชษฐ์สิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ เจ้าตัวซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งครับ มันชื่อว่าตัว Dev Cleaner for Xcode นะครับ ซึ่งเจ้าตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นซอฟต์แวร์ที่เขาเรียกว่า ไว้ให้เราเนี่ยสามารถทำการ clean นะครับโฟลเดอร์ที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ จากการพัฒนาแอปพลิเคชันโดย Xcode ซึ่งผมเคยทำคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยที่เป็นลักษณะสคริปต์แล้วก็ไปลบที่โฟลเดอร์นู้นโฟลเดอร์นี้เนี่ยซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีซอฟต์แวร์ประเภทนี้แหละมันก็ทำการสแกนแล้วก็ เขาเรียกว่าแจ้งรายงานผลให้เราค่อนข้างจะดีกว่าว่าโฟลเดอร์ไหนที่เราควรจะต้องลบบ้าง ก็สามารถดาวน์โหลดได้จาก App Store เลยครับ ผมก็ดาวน์โหลดแล้วก็ลงเรียบร้อยแล้วผมทำการเปิด ในการเปิดครั้งแรกเนี่ยมันจะทำการสแกนแล้วมันอาจจะมีการขอ permission นะครับ เราก็ต้องทำการ enable permission ให้มันด้วยนะครับ โดยการไปที่ System Preference นะครับ แล้วก็ ไปที่ Security Privacy นะครับ แล้วก็ อาจจะมาที่ตรงบริเวณที่เป็นพวก disk นะครับ full disk access กับ file and folder พวกนี้นะครับก็จะมีเหมือนกับขอให้เราทำการเช็คนะครับเพื่อ enable มัน เอาละ หลังจากที่เขาเรียกว่าเราให้ permission อะไรมาเรียบร้อยเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นคำเตือนนี้ขึ้นมานะครับ ให้อ่านตรงนี้ดีๆนะครับ There is absolutely no warranty นะครับ and you are using this tool for your responsibility ก็คือพูดง่ายๆมันไม่มีการการันตีอะไรทั้งนั้นนะครับ ในการใช้ tool ตัวนี้คือใช้ด้วยความรับผิดชอบนะครับของคุณเองก็คือหมายความว่าถ้ามันเกิดปัญหาขึ้นมาเขาเนี่ยไม่รับผิดชอบนะ แต่ด้วยเรตติ้งเนี่ยมันประมาณ 4.8 เนี่ยผมก็เดาว่าน่าจะโอเคระดับหนึ่ง ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการลองทดสอบเป็นหนูลองยาให้พวกเรากันเลยแล้วกัน คราวนี้วิธีการใช้งานใช้งานยังไง ในเบื้องต้นก่อนมันจะทำการก็ recommend ว่าโฟลเดอร์อะไรที่มันสามารถจะ clean ได้ แล้วก็ได้ไฟล์กลับคืนมาเท่าไหร่ ในเคสนี้มันบอกว่า 40 นะครับ 40 กิกะไบต์นะครับ available to clean ก็คือพูดง่ายๆมันสามารถเอาให้เรากลับคืนมาถึง 40 กิกเลย พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะครับ ซึ่งในเคสนี้เนี่ยมันก็จะมีโฟลเดอร์อะไรที่ถูก clean ได้บ้างก็คือ ถ้าเราติ๊กมาเนี่ยคุณก็เห็นว่ามันจะเช็คไอ้ที่เช็คเนี่ยหมายถึงว่าเป็นโฟลเดอร์หรือเป็นไฟล์ อย่างเช่น simulator พวกเนี้ยนะครับเป็น image ของ simulator พวกเวอร์ชันเก่า ถ้าเราคิดว่ามันไม่ได้ใช้เราก็สามารถ clean มันได้ ไอตัวไหนที่ติ๊กเนี่ยคือการ clean นะครับ ซึ่งเราจะไม่ติ๊กหมดนะ เพราะติ๊กหมดมันก็จะไปลบไอตัวที่เขาเรียกว่า latest หรือเวอร์ชันล่าสุดเราไปด้วย ดังนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าในกรณีเนี่ยเราก็ติ๊กเฉพาะที่ถ้าคนไหนมีความรู้เลยเนี่ยก็เอาเท่าที่มัน recommend แล้วก็ clean การติ๊กคือการบอกว่าฉันจะเอาโฟลเดอร์เนี่ย clean หรือทำการ delete มันทิ้ง โอเคไหมครับ ถัดมาคือโฟลเดอร์ archive นะ archive นี่คืออะไร เวลาที่เราเหมือนกับเขาเรียกว่า submit app นะครับหรือ build app เนี่ยมันจะมีการ archive เก็บเป็นเวอร์ชันเวอร์ชันไว้ ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณก็ไม่ได้แคร์เวอร์ชันที่คุณ archive เอาไว้สมมุตินะ มันจะมีเกี่ยวเรื่องของการทำพวกerror symbolizing พวกเนี้ยพวกการวิเคราะห์ error ซึ่งถ้าเกิดบางคนบอกไม่รู้มันคืออะไร แล้วก็ไม่รู้สึกไม่มีความจำเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็คุณก็สามารถที่ทำการติ๊กตรงนี้ได้ด้วย มันก็ยิ่งทำให้เขาเรียกว่าได้พื้นที่กลับมาอีก <coughs> นะครับ แต่ส่วนตัวผมรู้ว่ามันคืออะไร ผมก็ไม่ต้องการจะ backup archive อะไรนั้น เพราะว่าผมเก็บลง source control แล้วก็ระบบ error ผมก็มีวิธีการเช็คของผมอีกแบบหนึ่งนะครับ ถัดมาคือตัว delete data ก็นี่คืออะไร คือทุกครั้งที่คุณมีการ build app run app มันจะทำการ generate เหมือนกับเป็นเขาเรียก intermediate build intermediate file นะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเราลบมันทิ้งเนี่ย เดี๋ยวพอ run project เครื่องใหม่เนี่ย มันก็ต้องสร้างใหม่ จะส่งผลทำให้การ build ครั้งแรก การรันครั้งแรกมันนาน แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าเอาละไหนๆก็จะล้างไพ่ละก็กดมันด้วย ถัดมาคือ simulator ครับ มันก็จะทำการเช็คว่ามี log ที่มันรู้สึกเป็น log นะครับ มันก็จะโอ้ยคุณต้องการลบ log ของเวอร์ชันเก่าไหมแน่นอนต้องการลบนะครับ ถัดมาก็คือจะเป็นเรื่องของ document นะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเหมือนไม่มีการดาวน์โหลดอะไรมา ฉะนั้นเนี่ยผมก็จะลบละนะครับ ก็โดยการกดปุ่ม clean เอาละกดแล้วนะครับปุ๊บ ก็ตอนนี้เนี่ยนะครับ ผมก็คงจะเฝ้ารอว่าผมจะมีพื้นที่กลับมาไหมนะครับ ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยฮาร์ดดิสก์ผมไม่ได้เช็คก่อนนะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ผมก็เรียกว่าเกือบจะเต็มแล้วน่าจะเหลือไม่ถึง 5 กิกกันนะครับ ก็มาดูว่าตอนนี้โอ้พระสงฆ์ผมได้กลับมาเท่าไหร่เอ่ย ขอดูซินะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ข้อมูลกำลังเพิ่มขึ้นนะฮะ ไม่ใช่ข้อมูลนะ คือพื้นที่ว่างนะครับ พื้นที่ที่ใช้งานได้หรือ free space เนี่ยกำลังเพิ่มขึ้น ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ตอนนี้กำลังมานะปึ๊บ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 นะครับ เอาละ ผมน่าจะได้กลับมาประมาณสักช่วง40กว่ากิกกันนะครับ40กว่ากิก ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะทำการเขาเรียกว่าลองเปิด Xcode ดูว่าหลังจากที่ใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยนะครับผมยังคงสามารถรันงานแล้วก็ build งานได้อยู่หรือเปล่าว่าจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้ก็จะ enjoy this แบบ enjoy ก็ให้ rating เขาหน่อย submit เลยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะมีปัญหาหรือเปล่านะ กด finish นะครับ แล้วก็หลังนั้นก็กดปิดไปเลยนะครับ โอเคนะครับดังนั้นเราก็เปิดเจ้าตัว Project Xcode เรา แน่นอนครับ ถ้าเราไม่สามารถ run simulator อะไรบางอย่างได้ก็เป็นเพราะว่ามันลบ simulator บางตัวทิ้งไปแล้ว นี่รู้สึกว่าโอเค เราก็สามารถดาวน์โหลด simulator นะครับเวอร์ชันที่เราต้องการกลับมาที่หลังได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมอาจจะไกด์เราดูคร่าวๆ ตอนนี้ผมก็จะลองโหลดโปรเจกต์ผมมาดูนะครับว่าเออมันโหลดขึ้นไหมอะไรขึ้นไหมนะครับ ก็โอเคนะครับ มันกำลังทำการ copy cache file นะครับ from device ซึ่งผมเดาว่าเนี่ยก็คือเดี๋ยวผมก็จะลองกด run ดูคราวนี้ simulator เนี่ยจากที่เมื่อก่อนมีเยอะๆเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะฮะหรือบางตัวอาจจะเรียก run ไม่ได้เพราะมีการลบทิ้งนะครับ ตรงนี้นะเกิดคุณต้องการ simulator เหมือนกับดาวน์โหลดเพิ่มก็scroll มาที่ด้านล่าง แล้วก็เลือกคำว่านะครับ add additional simulator นะครับหรือ download simulator ก็ได้นะครับโอเคนะ เอาละตอนนี้ผมก็คงจะกด run เลยนะครับ แล้วก็ดูว่ามัน error ไหม ซึ่งเอาละผมคิดว่าพวกเราคงไม่อยากมานั่งดูผมบิวหรอกนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดมันมี error เนี่ย ผมก็จะไม่อัปโหลดเจ้าตัวคลิปนี้แน่นอนนะครับถ้าเกิดผมสามารถ run ได้ ผมก็จะอัปโหลดคลิปนี้นะครับ เอาละก็หวังว่าจะ enjoy นะครับ กับเจ้าตัวคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนที่อยากจะสนับสนุนนะครับ channel ของทาง CMDev ก็สามารถสนับสนุนง่ายๆครับ เพียงแค่เข้ามาที่เว็บไซต์ codemobiles.com นะครับ codemobiles.com นะครับ หรือ ลองเขาเรียกว่า กด subscribe อะไรก็ได้นะครับ ผมมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า POS POS p o co นะครับ ก็เป็นระบบ POS นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆเขาเรียกว่ากำลังมองหาระบบปฏิบัติการเกสทีซอฟต์แวร์เกี่ยวกับบริหารจัดการร้านค้าปลีกค้าส่งนะครับ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมที่เว็บไซต์ผมได้นะครับ เอาละขายของพอละ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ